เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ถามตรงๆได้ไหม
ครับผม
กาแล็กซี่ สงสัยอะไรกับหน้าตาเขามากมายไหม กูงงมากนะบางทีอะ
ยังไง
กาแล็กซี่แม่งนั่งมองอยู่เงี้ย
เขาสายตาสั้นหรือเปล่า สายตาสั้นหรือเปล่า
เหมือนเหมือนเหมือนกาแล็กซี่กำลังถอด square root หรือถอดอะไรสักอย่างอะไรเงี้ย คือ มันก็เหมือนเดิมไหมวะเขาก็มาทำผม บางครั้งบางครั้งก็อาจจะแต่งตัวเปลี่ยนไปถูกไหมทำทรงผมเปลี่ยนไป แต่มันงงตรงไหนวะกูงงหน้าตาอย่างเงี้ย
บางทีก็คิ้วคิ้วขมวดชนกันอยู่
เหมือนเหมือนคิดอะไรอยู่ตลอดเวลาน่ะ
เออเออเออ
อ๋อไฟมันแยงตา ไฟข้างบนมันแยงตาเขา
อ่ะ กูก็ยืนเบิ้งอยู่นะเอามันแย่งตาจังเลย
เอาไฟไหมไฟไหมเอาไฟแบบหลากสีหลากสีหลากสีเยอะๆอ่ะ
แยงไหมครับ
ฮะ
วิบวับวิบ
แยงไหม
เอาตรงๆไหม
อ่า
ครับ
อ่ะ
มันแงงเราสองคนมากกว่าไฟมันออกตรงนี้ อะไรนะ
เขายังไม่เปิด
พี่เปิดมาสิ เปิดไฟข้างหลังดิ อันไหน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 
แยงครับแยงแยงแยง
อันไหนเอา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 อันนั้นอันข้างหลัง
โอ้ไฟบีมไฟบีม
เอาเปิดดิพี่ เออกูจะงงเลย
โอ้โห
ไม่ไม่
โอ้ย
เขาเพิ่งเปิดเมื่อกี้ครั้งแรกเนี่ย
ไม่ใช่
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวบอกบอกพนักงานมาถอดสี่สี่ตัวออกเลย
บอกไพ่นี่
เอามาถอดไฟออกไปเลย
เป่าพูดอะไรนี่
อย่าบอกนะ
นี่ใครพกห่อข้าวมากินในงานไหมครับเนี่ย
แม่งเอ้ยมีหอดแนวรอลื่นเฮ้ย
ฮะ
มีหอดนี่มีหอดแนวรอลื่น
วัสลีนหรือเปล่าวัสลีนไหม
เออ
โอ้ย
เมื่อกี้ใครเป็นคนดัน โดนไข่ผม รับผิดชอบ
นิ่มไหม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 
ไปบอกเขาทำไม
นิ่มไหมนิ่มไหมไข่ไข่นิ่มไหม
เออ เอาตรงเด้อ เจ้าที่สุดขี้หลีเด้ ข่อยใจมากนี่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าพี่แม่ข่อยยังไม่เคยจับหำกับใครข่อยเด้อทุกมือ
เอ้าทั้งนั้นกาแล็กซี่เขาเป็นมากกว่าแม่เหรอ
พูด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 จับพุ่น
เอาเอาเหรอ
เอื้องเอื้องเอื้อง
อ๋อพี่เอื้อง
ป้าจับหอดถือหอดไข่กูว่างั้น
นุ่มไหม
อะไรนะ เอาหำข่อยน้อยไง เฮ้ยยังจะบอกครับจะกลุ่มนี้มากไหม
อ่ะ
อย่าบอกกลุ่มนี้มากไหม
ไปไงฮะ
เพราะเขาต้องให้ความสำคัญเปิดทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้นี่แสดงว่ามันเป็นประสบการณ์จากชีวิตจริง
คุณต้องพูดไว้ก่อน
เอาสวัสดีโซนข้างหลังด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ด้านซ้ายหน่อยด้านซ้ายหน่อย
ทุกคนทุกที่เราเห็นหมดไม่ว่าจะไปนั่งแอบอยู่ที่ไหนอยู่ในซอกในในซอย
ในซอกในซอก
อยู่ในซอกในหลืบอยู่ในถังนงน้ำคงน้ำแข็งอยู่ในห้องน้องน้ำเราเห็นหมดนะครับ
ใช่ครับผม
อ่าคุณต้องพูดรัดไว้ก่อน
แล้วก็ แล้วก็กราบพระเดชพระคุณท่านในไลฟ์ stream ด้วยครับกราบสวัสดีครับ
อ่า เออ
ช่วงหลังๆเริ่มระวังตัวแล้วนะพวกเราเนี่ย
ช่วงหลังๆอ่ะพี่จะบอกให้นะปายช่วงหลังๆมาพี่ผ่านมาเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่ครับถ้าสมมติแบบประสบการณ์ที่ผ่านมาจริงไงพี่โดนอะไรบ้างครับ
ครับ อย่าทำอย่างนั้นอย่าพูดอย่างนั้น เดี๋ยวมันจะเมาเดี๋ยวเขาจะเมารวม อ่ะ เนี่ยบางครั้งเราเราให้ความสำคัญหมดทุกอย่างแต่ว่าบางครั้งก็เกินไปแล้วเริ่มเกินแล้ว เริ่มเกินเริ่มเกิน
ทีมงานครับ
จ้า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 
ทีมงานครับทีมงานครับ
เอ อ
เดี๋ยวขอขอเก้าอี้สองตัวครับเดี๋ยวนั่งคุยยาวๆเลยครับ
อ๋อโอเคโอเค
ไม่ไม่ไม่
แล้วร้องอะไร
นุกไปว่าไปอีกแบบป๊อปมงคลเก็บรายละเอียดดีมาก
เอาขึ้นมาหยางมันจะไม่ได้ร้องเพลง
เก้าอี้มาแล้วครับใครขอเก้าอี้ฮะ เก้าอี้มาแล้วครับ
เข้ามาด้วยกัน
ฮะ
อ้าวเฮ้ยใครปล่อยแม่บ้านขึ้นมาวะเฮ้ย
เฮ้ย ผู้จัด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 ฮะผู้นี้ผู้จัดฮะ
ฮะ โอ้ยชุดทีมงานเขาไปไหนเนี่ย
เอา
เอา
มาตัวเดียวกับจีนังกันตัวเพื่อน
เพื่อนเพื่อน มันมีมันมีเหตุการณ์หลายหลายอย่างที่มันเกิดขึ้น
ว่า
มึงบ่จำเป็นต้องนั่งนั่งก็ได้เอาออกไป
เพราะแต่ว่าขนังมันนั่งน้ำกันได้ที่แบบ
ได้ยังไงฮะได้ยังไงฮะ ได้ยังไงฮะ
โอ้ย โอ้ยมันเตรียมตัวปะนี่เดี๋ยวจะมองตักแล้วเนาะ
ผม ผมว่าไม่พอฮะ
มาด้วยกัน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 
เอา
ไปเพื่อน
พอแล้วนะ
เออ
มือวางบ่
ไป
มือวางบ่
วางอยู่เพื่อน
อ่ะยกมอเตอร์ฟาดหัวบักฮานี่นะ
พี่พี่จะไม่พูดแล้วนะอ่ะลอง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 
มึงพูดแล้วไง
เอาไปต่อ
อ่ะ อ่ะช้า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 วันนี้มันเป็นมันเป็นธีมงานเอ่องาน เบาๆ
แคมป์แคมป์
แคมป์ ลองมาช้าช้าไปเลย
ดาวก็ไม่เห็น ดวงตะวันก็ไม่เห็นพระจันทร์ก็ไม่เห็น เห็นหลังคาไปก่อนแล้วกันครับ